และหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเนี่ยผมกำลังโหลดอยู่นะทุกคนเห็นไหมนี่ครับผมนี่ก็คือหน้าตาของ การโหลดเกม Genshin Impact นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่ามันจะยังไงต่อนะครับ ให้มันโหลดเสร็จก่อนใช้เวลานะเดี๋ยวอย่าง soft ๆเลย ห้าสิบหกจุดแปด จิกนะครับผมพื้นที่ต้องเยอะๆนิดนึงนะนี่ยังไม่รวมเกมที่จะเข้าไปเล่นอีกนะครับผมนี่คือห้าสิบจิกเนี่ยมาแล้วแล้วนะครับผมโอเคเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ก่อนนะครับผมสำหรับการเริ่มต้นในการที่จะสมัครนะครับผมหรือในการโหลดนะครับผมเกม Genshin Impact นะหลายๆคนนะคงเจอปัญหาในส่วนของมือถือที่โหลดไปแล้วมีการกระตุกเล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับสำหรับใครที่มีคอม Pc นะทุกคนนี่ครับวิธีการลงนะ โหลดเข้าไปที่เกม Genshin Impact นะครับเกม Genshin Impact นะครับทุกคนปั๊บปั๊บ แล้วเข้าหน้านี้ทุกคนเนี่ยเนี่ย Genshin Impact เขาชื่อเคน Genshin Impact ผมไม่แน่ใจนะเอาตัวนี้ครับ Genshin Impact Application Play Google Play นะครับผมแล้วก็จะมีให้ดาวน์โหลดบน Windows ทุกคนเห็นไหมเรากดเข้าไปปั๊บนะครับผม เราก็เริ่มต้นลงโฟลเดอร์ที่เราต้องการไว้นะครับผมและหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเนี่ยผมกำลังโหลดอยู่นะทุกคนเห็นไหมนี่ครับผมนี่ก็คือหน้าตาของ การโหลดเกม Genshin Impact นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปว่ามันจะยังไงต่อนะครับ ให้มันโหลดเสร็จก่อนใช้เวลานะเดี๋ยวอย่าง soft ๆเลย ห้าสิบหกจุดแปด จิกนะครับผมพื้นที่ต้องเยอะๆนิดนึงนะนี่ยังไม่รวมเกมที่จะเข้าไปเล่นอีกนะครับผมนี่คือห้าสิบจิกเนี่ยมาแล้วแล้วนะครับผมโอเคเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ก่อนนะครับสำหรับเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหใช้เวลานานมากครับสำหรับเกมจินนะทุกคนนะเดี๋ยวเข้าไปที่ Launch Launcher เลยนะครับผมโอเคครับผม โอเคเข้ามาหน้านี้ทุกคนเห็นไหมนี่นะครับผม เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมเราจะลองดูซิว่า ภาพเป็นยังไงบ้างเล่นเป็นยังไงบ้างคอมผมจะเอาอยู่ไหมกับเกม Genshin Impact นี้นะครับผมก็นี่ก็คือเรื่องของข้อมูลที่เราให้รับทราบนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนเข้ามาแล้วสำหรับเกม Genshin Impact ครับผมแล้วก็มาทำการนะครับผม ล็อกอินเข้าไปครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองล็อกอินนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่เกมกันเลยนะครับผม ก็สำหรับคนมี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับยืนยันตัวตนนะครับผูกบัญชีให้เรียบร้อยใน Google นะเมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับมันจะขึ้นประมาณนี้ทุกคนใน Google นะทุกคนก็นะครับสำหรับที่มี ไอ ดี อยู่ในมือถือก็ลองเข้ามานะครับผมแล้วก็ผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับผมทำ Verify สองชั้นให้เรียบร้อยเพราะว่าป้องกัน ไอ ดี ของเรานะครับผมแล้วนี้ก็จะเข้าเกมทุกคนเดี๋ยวก็มันคือมันจะมีขั้นตอนให้เราทำอ่ะทุกคนตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวดูตามเลยนะ เขาก็ให้เราทำการยืนยันนะเมื่อเราทำการยืนยันตัวตนใน Google ด้วยนะครับผมสมัคร Regis แล้วยืนยันใน Google ก็เราก็ accept เข้าไปครับทุกคนโอเคนะครับผมเราก็ได้เรียบร้อยมาแล้ว น้องกีนเราจะเข้าเอเชียหรืออะไรโลก โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเอเชียเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับเกม Genshin Impact นะผมบอกตรงเลยนะครับผมคงไม่ได้เล่นเองนะเพราะว่าอะไรสายตาผมไม่ค่อยดีทุกคนนะครับผมเกมนี้โหดมากครับห้าสิบแปดจิกนะครับที่เราลงไปนะก็พื้นที่ให้เยอะๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวลูกสาวครับผมน้องกีนจะเป็นคน cast เกมนี้เองนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามมันนะคนนะเราดูภาพว่าจะสวยขนาดไหนนะครับเราสามารถปรับกราฟิกได้นะครับผมเราก็จะมีการ stream ให้ดูด้วยทุกคนนะครับผมแต่นะฮะอาจจะไม่ใช่ผมนะครับอาจจะเป็นลูกสาวนะครับผมมาจัดการให้นะจ๊ะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรา ทำการอัปเดตก่อนนะครับผมโอเคแล้วมาเจอกันในเกมครับ ก่อนนะครับได้นะครับสำหรับเกม Genshin Impact โอ้โหโหลดก็นานครับอัปเดตยิ่งนานเข้าไปใหญ่ <laughs> โอเคเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามีการปรับตั้งค่ากันด้วยนะครับทุกคน ผมขออนุญาตปรับตั้งค่าโอเคโอเค โอเคเข้าไปครับเข้าไปในเกมชินครับเข้ามาแล้วนะครับผมใครๆก็รู้นะครับว่าในส่วนของเกมชิน
So, what you're trying to say is that you fell here from another world?
นะครับผมสำหรับใครที่มาสามารถแปลได้ก็ช่วยกันแปลนะครับผมเพราะการอาจจะแปลไม่ค่อยเก่งนะครับผมเรียกได้ว่าบางที ก็อาจจะแปลเหมือนกันนะครับ
But when you wanted to leave and go on to the next world,
ลองดูเรื่อง เรื่องราวและเนื้อหาของเขาก่อนนะจ๊ะ
your path was blocked by some unknown god?
เรามีให้เลือกทั้งหมดเราตอนนี้มีเลือกสองตัวทุกคน เฮ้ยต้องตายแน่ๆฉันจะต้องจัดการเธอ <laughs> อ่ะตัวไหนดีครับผมก็ลูก ตัวนี้คือตัว
ชื่อเอเธอร์
เอเธอร์ใช่ไหมลูกโอเคครับผม
ชื่อลูมีน
ต่อตัวผู้ชายชื่อเลยนะครับ
เอเธอร์ค่ะ
ผู้หญิงชื่อเลยนะ
ลูมีน
โอเคเพราะว่าเกมนี้พ่อบอกเลยว่าพ่อแป้มากนะเพราะว่าน้องจีนเนี่ยเขาเล่นแล้วนะครับน้องจีนเลือกตัวไหนเนี่ย
เอาเอเธอร์ค่ะ
เอเธอร์ใช่ไหมโอเคฟูหล่อมากนะครับเห็นไหมผมติดทองนะชื่ออะไรครับคุณจีนชื่อกรีนแล้วกันเนาะ ได้ไหม โอเคนะให้ตั้งชื่อเหมือนเหมือนช่องเราแล้วกันนะครับทุกคน Green G R Green นะครับผม confirm นะจ๊ะ ได้หรือเปล่าโอเคนะชื่อนี้ได้ครับผมน้องกรีนครับผมแต่ตัวไม่กรีนนะตัวเหลืองนะครับผม เหลืองไม่ใช่เฉพาะแต่ตัวครับฟันก็เหลืองด้วยครับผม นะครับผมเรื่องราวต่างๆนะทุกคนเข้าไปเราศึกษานะครับก็สนุกสนุกสนานกันไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ เออ ไปครับขอให้เราไปครับผมนะครับนี่คือวิธีนี่ครับทุกคนนะครับผมมาแล้วครับกับกรีนนะครับซึ่งตัวชื่อเขียวแต่ตัวเหลืองนะครับผมเดี๋ยวเราก็ส่งต่อให้น้องกรีนนะครับผมว่าเล่นได้เป็นยังไงเดี๋ยวน้องกรีนอธิบายในเรื่องของการเล่นให้กันนะครับผมโอเคสำหรับคอมพิวเตอร์นะ ดับเบิลยู เอส อี ดี เป็นเรื่องปกติในการเดินอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่กรีนจะอธิบายให้ฟัง พี่กับพี่เอ็นเป็นไหมพี่กรีนเล่นคอมเป็นนะโอเคครับเดี๋ยวส่งต่อให้พี่กรีนแล้วกันนะครับทุกคนติดตามพี่กรีนนะครับผมโอเค ก็นะครับทุกคนขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันน้องกินในการ cast เกมดีกว่าบอกว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้เกมนี้ยกให้ลูกเลยเพราะว่าน้องกินอ่ะเขาเล่นมาเป็นปีเล่นมาก่อนผมด้วยนะครับก็ชวนพ่อเล่นนะผมว่าโอ๊ยทำไมมันในมือถือเราดูแบบไม่ชัดมากผมมองไม่เห็นแต่ในเกมเนี้ยเขาบอกว่าเขามีความสามารถมากๆเดี๋ยวเรามาติดตามน้องกีนในการ cast เกมนี้เลยดีกว่าผมขอวางมือในเกมนี้ให้ลูกนะครับทำการเล่นนะเขาบอกว่าเกมเนี่ยสามารถได้เล่นกันได้ทั้งครอบครัวนะทุกคนนะเมื่อเราเข้าใจเกมเราก็เข้าใจลูกแล้วลูกเข้าใจเรามีอะไรก็จะคุยกันนะครับผมมันก็เป็นผลดีนะครับผมเดี๋ยวดูตัวอย่างครับสำหรับน้องกีนในการ cast นะในครั้งต่อไปนะทุกคนเป็นคลิปที่น้องกีนเริ่มสอนนะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูแล้วก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวมาฟังตัวอย่างกันก่อนดีกว่าครับทุกคน
นี่เดินตามทางไปเลย เราก็ต้องเดินตามจุด mark ที่เขา mark ไว้ให้เรานะคะ อุ้ยฉาก cutscene นี่นะคะ ก็เปลี่ยนภาษาได้นะ น้องกีจะเลือกใช้เป็นภาษาไทยนะคะ เสียงพากย์ในเกมก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่ อันนี้คือความสำเร็จเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเรียนรู้พลังงานธาตุลมนะคะ คือความสำเร็จแรกที่เราจะได้รับนะคะทุกคน เราก็จะได้เป็น Primogem มานะคะ Primogem นี้สามารถเอาไปสุ่มตัวละครได้นะคะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
The sky.
เฮ้ย นี่มันมังกรนี่นะ โอ้ มีหกปีกเลยนะคะทุกคน น่ากลัวมาก ทุกคนแตกตื่นกันหมดเลย
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมเราจะมีนัก cast มือใหม่นะครับมาช่วยพ่อไก่นะครับในทำการในเรื่องของการ cast เกม Genshin Impact นี้เพราะว่าเขาชำนาญมากกว่าพ่อไก่นะเดี๋ยวเรามาติดตามน้องกินมาช่วยน้องกินทำเก็บเลเวลนะครับหรือนะฮะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับผมก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามกันนะครับและเข้ามาเล่นในเกม Genshin Impact กันได้นะครับกับน้องกินเข้ามา cast กันได้นะครับผมหรือนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาขอขอบคุณเช่นกัน แล้วเรานะครับมาเป็นเพื่อนกันในเกม Genshin Impact นะครับผมกับน้องกินครับผมเรามาดูมาดของสาวน้อยว่าจะ cast เกมเป็นยังไงบ้างและติดตามต่อไปขอบคุณมากครับสำหรับคลิปดีๆอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับผมก็ลงใน Pc ไม่ยากเลยนะครับผมแล้วก็ติดตามกันนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องกินจะมาสอนให้เล่นให้ให้ให้ดูนะครับผม <laughs> โอเคทุกคน